นิ่ง ซ้ายหัน ซ้ายเห็นทางไหนหนู19หน้าเดิน ขวาหัน จัดแถว จัดแถว หูย่าหูย่า จัดแถว อ้าวนิ่ง นั่ง จะเหยียดแขนเหยียดขานั่งนอนยืนเดินเอาเลย นะเดี๋ยว เราจะดูจันทรุปราคานะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าจะอยู่ช่องเขาบริเวณนี้นะครับ จะขึ้นนะครับเราจะมองเห็นที่นี่ประมาณ เต็มดวงเนี่ย 6:58 น.นะครับแล้วก็เต็มที่เลยก็คือ ประมาณ5 นาทีคือประมาณ6 โมงทุ่ม 3 นาทีนะครับอยู่ประมาณทุ่ม 2 หรือ 3 นาทีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เราถือว่าเราโชคดีมากเลยนะครับค่ายนี้นะครับ2 ครั้งแล้วนะครับครั้งหนึ่งก็ที่ครูเล่าให้ฟังนะครับ ถวายพระพรครั้งที่2ก็ดู ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่งอนาคต นะครับอีกนานนะครับกว่าเราจะได้เห็นอายุเราจะ60เราจะได้เจอหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้วัยนี้นะครับถ้าได้เห็นแล้วจำไว้ให้ติดตานะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นครูในอนาคตนะครับก็สอน เด็กลูกศิษย์ลูกหาเรานะครับว่าวันที่เท่าไหร่จำไว้ด้วยวันที่เวลานะครับ ของเดือนของปีนะครับ ที่ศักราชเท่าไหร่นะครับ โอเคนั่งทำตัวตามสบาย ตามสบายพัก หลังจากที่เราดูจันทรุปราคาแล้วนะครับ ก็จะมีการเรียนต่อโดยท่านอาจารย์วิเชษฐ์กับอาจารย์ปุ้มนะครับ ที่จะพูดถึงสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์สะท้อนน้ำสะท้อนบกใช่ไหม นะครับเดี๋ยวท่านก็คงจะมาต่อจาก ที่เราดูได้ดูแล้วนะครับ มองเห็นไหมเนี่ย มันหลัวหลัวเพราะหลัว นะ ครูอ้วนไม่ใช่ครูกล้วย
กูก็งงคุยกับใครวะ
แม่กูเอามาจากไหนวะ
เอามาจากไหน
กูเอามาจากไหนวะ
น่าจะไม่ครูกล้วยนะ อะไรเนี่ย นี่ท่านเด็กขนาดนี้ไม่มี มีแต่ขนาดผู้ใหญ่
ทำไมอะไรล่ะ ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อปต้องทำอะไรสักอย่างมั่วละ
ไม่เอา ไม่นึกว่าตอนกำลังเดินเขาบอกว่า ไหนแก ไม่ได้ มันขอให้นั่งไหนก็ได้ฮะ
ว่าฉันนั้นคือ
หลังดีกว่าลูอาร์ต
ไม่อันเนี้ยเป็นอยู่แล้ว เนี่ย
จ๋า ได้เลยได้เลย ฮะ นี่ก่อน เอกา ชิมเลยเอาไปชิมเลย
พี่เมย์หนูนอนเด็กแกมันแก้ใครคุณว่าดูแลเด็กไม่ดีเลย
มันจะเป็นรูปราคาเกิดยังไงนะ เราตัว
NME
เออ
ปัง
ปัง NME อ่ะ
เฮ้ย เออ
NME จะเป็นสุริยะ
ว่า
สุริยะมันราคาถูกแล้ว
เดี๋ยวพูดอะฉันไม่ต้องกลัวหรอกฉันยืนบังแกอยู่
ใช่เรา
SME
ราคา
ดูมาแล้วมาแล้ว
ไหน ไม่ขึ้นเลยกูว่า
เห็นไหม
ตะวันยังไม่
บัวกำลังบินมาพอดีเมื่อกี้
หาให้แกหน่อย
ก็ครูเห็นนกกาบบัวบินพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับขณะนี้เวลา18เท่าไหร่ลูก35 40เหลืออีกเท่าไหร่20 นาทีใช่ไหม28 นาที
10 กว่านาที
18 นาทีใช่ไหม
ครับผม
โอเค ทนอีกนิดเดียว นะ แต่ว่าครูว่ารู้สึกฟ้ามันหลัวๆยังไงไม่รู้นะครับ
ไม่มีตัดต่อนะ
หรอ
เรามองเห็นดาวแล้ว แสดงว่าจะต้องเห็น
ดาวเปล่า
ทำอะไรเนี่ย นั่งเฉยๆเนี่ย กูเรียกชื่อมึงเฉย
มันต้องใช้
ร้อนตัวก่อน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
มันจะมีโลก
นู่น
ไม่มี พี่เห็นที่มันมีบัฟมันมีฟ้าป่ะ ลองดูดีๆดิ วิบวับนี่เห็นป่ะ